สวัสดีค่ะ พามาดูลูกสาวแม่กิ่งแต่ละคนในวันนี้นะคะ สวยงามกันมากๆเลย สตูลกันลูกสตูลสวัสดีค่ะ สตูลคนสวยของเรามาแล้วค่ะ ดูนะคะ แต่ละคนสวยงามสวยงามวันนี้อากาศเย็นนะลูก อากาศเย็นแต่งตัวสวยๆได้ ดูใครเนี่ยสวยจังเลยชุดสีฟ้าเนี่ย แม่ทองเพิ่มค่ะ แม่ทองเพิ่มของเราใส่ชุดสีฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ไหนอันนี้ใครทองพูนเหรอลูก แล้วก็คนที่ใส่ชุดนี้โอ้โห ดูนะคะ สวยงามมากๆ ดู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  ใส่ชุดทองมณีค่ะ ทองมณี ส่วนคนนี้ก็คือแม่ทองมา ดูเขาเดินนะคะ เดินสวยงาม อันนี้คือทองหยดค่ะ ทองหยดใส่ชุดนี้ไม่ยอมเดินเลยทองหยด แต่คนสวยของเรายังเดินได้อยู่ ใส่ชุดสวยอ่ะลูก อ๋อ ใส่ชุดสวยมานอนบนที่นอน ใช่ไหมคนสวยของแม่เนี่ย พออากาศเย็นแล้วก็จับลูกๆแต่งตัวได้ค่ะ เพราะว่าซ้อมก่อนนะลูกนะ ซ้อมคริสต์มาสก่อนลูก คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งชุดคริสต์มาสมาให้ใส่เยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ แม่ทองมาของเราก็ใส่สวย <coughs> โทษค่ะ แม่ทองมาของเราก็ใส่สวย อยากใส่บ้างใช่ไหมเราน่ะฮะ ทองไพลินค่ะ ทองไพลิน เห็นพี่เขาใส่ เดี๋ยวแม่ให้ใส่ลูกชุดของพวกหนูล็อตก่อนก็มีเยอะแยะเลย อ่ะแล้วคนนี้ใครสายฟ้าครับ สายฟ้าก็หล่อลูก สายฟ้าก็หล่อมากๆเลยหล่อเหมือนกัน สายฟ้าใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันค่ะ ไหนๆแล้วคนนี้ใคร ไอ้สาวน้อยทองจันทร์ของแม่เนี่ย ฮะทองจันทร์เองค่ะ นี่ก็ใส่แล้วก็ไปไม่เป็นก็นั่งอยู่กับที่ อันนี้จะชุดเหมือนสตูลนะคะเพียงแต่ว่าคนละไซส์ แต่ตอนนี้ดู <laughs> เดินตามสายฟ้าเดินตามมานั่งที่เท้าแม่ แล้วก็คนนี้ใครหล่อจริงๆเลยเนี่ย อันนี้พี่ทองหยอดค่ะ อันนี้พี่ทองหยอดของเรา พี่ทองหยอดของเราก็หล่อ ชุดที่คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งมาให้นะลูกนะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะอันแม่กิ่งให้ดู <laughs> ให้ดูสายฟ้าแม่กิ่งเดินไปยืนตรงไหนเขาก็คลานตามแม่กิ่งมาแล้วก็มานอนอยู่ที่เท้าแม่กิ่งแบบนี้ค่ะ3 จุดแล้วค่ะ ทำอย่างนี้3 จุดละ เดี๋ยวแม่กิ่งจะลองเดินไปอีกเดินไปหาพี่ทองหยิบเพราะพี่ทองหยิบก็รอ พี่ทองหยิบอยู่ไหนนะ พี่ทองหยิบอยู่ไหนนะสุดหล่อเนี่ยอุ้ย คนหล่ออยู่นี่ครับ หล่อเหมือนกันค่ะเนี่ย ทองหยิบของเราสุดหล่อดูซิเสื้อที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้หล่อมากๆเลยลูก ตัวนี้ทองหยิบใส่ได้นะคะ ใส่แล้วหล่อมากๆเลยเขา คนสวยเข้าห้องน้ำ หล่อครับผมหล่อไหมครับ คุณยายหมอเห็นหนูใส่แล้วชื่นใจนะลูก นะเห็นหนูใส่แล้วหล่อ เห็นใส่แล้วหล่อแล้วชื่นใจเลย อ๋อสุดๆเลย ดูนะคะ เอ้า มาถึงมุมนี้ละคนสวยเนี่ยฮะ เดินเก่งค่ะ ทองมณีของเราใส่ชุดสวยแล้วเดินเก่งเดินโชว์เก่ง เดินลูกเดินโชว์เดินโชว์ สวยงาม สีขาวเขาสีขาวตัดกับสีแดงงามมากๆเลยค่ะ ของทองมณี เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะใส่ให้เด็กๆข้างหลังบ้างเหมือนกันค่ะเพราะว่าข้างหลังวันนี้อากาศเย็น เดี๋ยวจะใส่เสื้อผ้าให้ตอนนอนเหมือนกัน เอ้า แม่ลูกคู่นี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะลูกไปลงไป ไปเดินโชว์กันหน่อยไปเร็วแม่ทองมาไปลูกไป